สวัสดีครับ ผมเอกจากช่อง YouTube eaksamwa วันนี้ผมจะแนะนำวิธีการย้ายโปรแกรมบัญชี Express โดยที่เรายังใช้ฮาร์ดดิสก์ลูกเดิม แต่เป็นเซิร์ฟเวอร์เครื่องใหม่ วิธีนี้เราสามารถนำไปใช้ในกรณีที่เซิร์ฟเวอร์เครื่องเก่าเสีย แต่ฮาร์ดดิสก์ยังไม่เสีย หรือเซิร์ฟเวอร์เครื่องเก่าก็ยังไม่เสียฮาร์ดดิสก์ก็ยังไม่เสีย แต่เราต้องการที่จะเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ใหม่ โดยที่เรายังคงใช้ฮาร์ดดิสก์ลูกเดิม ซึ่งเป็นลูกที่ติดตั้งโปรแกรมบัญชี Express อยู่ ตามตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ คอมพิวเตอร์ที่ผมสมมติทำเป็นเซิร์ฟเวอร์เนี่ย เป็นคอมพิวเตอร์รุ่นเก่ามากนะครับ เป็น Intel E สามพันสี่ร้อย RAM สอง กิก ติดตั้ง Windows Server สองพันแปด อาร์ สอง นะครับ ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์ที่เก่ามากๆ ถามว่ามันยังใช้โปรแกรมบัญชี Express ในฐานะเป็นเซิร์ฟเวอร์ได้ไหม ก็ยังใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีอืดๆบ้างเป็นบางครั้งนะครับ ทีนี้ในเมื่อเราต้องการที่จะย้ายตัวโปรแกรมบัญชี Express จากคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ไปยังเซิร์ฟเวอร์เครื่องใหม่ โดยที่เรายังจะคงใช้ฮาร์ดดิสก์ลูกเดิม ซึ่งเป็นลูกที่ติดตั้งโปรแกรมบัญชี Express จะมีขั้นตอนในการทำอย่างไร เรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับขั้นตอนในการย้ายโปรแกรมนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราเช็คดูว่าเซิร์ฟเวอร์เครื่องเดิมตั้งชื่อ Computer Name หรือ ไอ พี Address ว่าอะไรนะครับ ในกรณีนี้ก็คือในกรณีที่เรายังสามารถเปิดเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ ดู Server Name คลิกขวา เลือก Property เราก็จะเห็นว่า Server Name หรือว่า Computer Name ในที่นี้คือ เอส อาร์ วี สองศูนย์ศูนย์แปด อันนี้คือชื่อเครื่องคอมพิวเตอร์ ทีนี้ ไอ พี address ไอ พี address อะไรนะครับ ก็ไปที่ dot ก็ได้ แล้วก็พิมพ์คำว่า ipconfig ก็จะเห็นได้ว่า ไอ พี address ของเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองห้าศูนย์ นะครับ อันนี้คือ ไอ พี address แล้วก็ Computer Name ทีนี้สมมติว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้มันเปิดไม่ติด แต่เรารู้ว่าฮาร์ดดิสก์มันยังไม่เสีย เราจะรู้ได้อย่างไรว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เนี่ยมีชื่อว่าอะไรหรือว่า ไอ พี address อะไร แล้วก็ไปดูที่คอมพิวเตอร์เครื่องลูกที่เชื่อมต่อมาที่เซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้นะครับ อาจจะดูได้ไม่ทั้งหมด แต่เราก็จะรู้ว่าเครื่องลูก Connect เข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้ด้วย ไอ พี address หรือว่า Server Name ตามตัวอย่างนะครับ ผมก็ไปเปิดที่คอมพิวเตอร์เครื่องลูก แล้วก็ดูสถานะการเชื่อมต่อ ซึ่งมีการ map มาที่เซิร์ฟเวอร์เพื่อใช้โปรแกรมบัญชี Express เนี่ยว่ามัน map ไปที่ Drive อะไรนะครับ ว่ามัน map ไปที่ Server Name หรือว่า ไอ พี address นะครับ ตรงนี้เราจะคลิกไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมสมมุติกรณีที่เซิร์ฟเวอร์มันเสียไปแล้วนะครับ ตามตัวอย่างเนี่ยเราก็จะเห็นว่าคอมพิวเตอร์เครื่องลูก Connect เข้าไปใช้โปรแกรมบัญชี Express ผ่าน ไอ พี address หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองห้าศูนย์ นะครับ เราก็จดไว้แค่นี้เองนะครับ ลำดับต่อมานะครับ ถ้าเซิร์ฟเวอร์มันยังเปิดได้ เราก็ไปดูว่าโปรแกรมบัญชี Express ติดตั้งอยู่ที่ Drive อะไร แล้วก็โฟลเดอร์อะไรนะครับ ตามตัวอย่างเนี่ยผมก็จะคลิกเข้าไปที่คอมพิวเตอร์หรือว่า My Computer หรือว่า This พี ซี นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเวอร์ชันของ Windows แล้วก็มาดูนะครับ Drive Z เนี่ยแน่นอนว่าเป็น Drive ที่เกิดขึ้นจากการ map เราก็ไปดูที่ Drive D มันก็จะมีโฟลเดอร์ต่างๆนะครับ คอมพิวเตอร์ของท่านเนี่ยมันไม่เหมือนของผมอยู่แล้วนะครับ ก็ดูว่ามันมีโฟลเดอร์อะไร แล้วก็คลิกดูนะครับ Account มี Express I Software ก็มีโปรแกรมเล็กๆน้อยๆที่ผมก๊อปไว้นะครับ ตรงนี้เราก็จดไว้ว่าเรามีการติดตั้งโปรแกรมบัญชี Express ไว้ที่โฟลเดอร์ Account ซึ่งอยู่ใน Drive D ลำดับต่อมานะครับ เราต้องสำรองข้อมูลไว้ก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะย้ายฮาร์ดดิสก์ลูกนี้ไปทั้งลูก ไปใส่ที่เซิร์ฟเวอร์เครื่องใหม่ แต่ก็ไม่มีอะไรรับประกันเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันจะไม่เกิดความเสียหายกับตัวอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ในระหว่างการเคลื่อนย้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องสำรองข้อมูลไว้ก่อน วิธีการสำรองข้อมูล ถ้าเอาตามโปรแกรมนะครับ ก็ไปที่หัวข้อที่ แปด อื่นๆนะครับ แล้วก็เลือกข้อ หนึ่ง จัดการแฟ้มข้อมูล เลือกสำรองข้อมูล แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่เขาแนะนำนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ผมอยากจะแนะนำให้ใช้วิธีการ Copy ไปทั้งโฟลเดอร์จะง่ายกว่านะครับ ก็คือคลิกขวาที่โฟลเดอร์ที่เราแชร์ไว้ แล้วก็เลือก Copy แล้วก็ไปเก็บไว้ที่ external hard disk หรือว่า flash drive หรือว่าที่คอมพิวเตอร์เครื่องลูกเครื่องใดเครื่องหนึ่งไว้ก่อนนะครับนะผมก็ทดลองทำให้ดูทั้งวิธีการ Copy จากตัวลูกนะครับ ก็คือเข้าไปที่ไดรฟ์ที่เราแชร์ไว้ เสร็จแล้วก็ Copy มาไว้ที่ไดรฟ์ D หรือว่าไดรฟ์ C ของคอมพิวเตอร์เครื่องลูก หรือ Copy มาไว้ที่ Flash Drive ก็ได้เหมือนกันนะครับ เลือก Copy เสร็จแล้วก็มาเก็บไว้ใน Flash Drive ที่เรา Connect เข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำวิธีการ Copy ก็เพราะว่าสมมติว่าถ้ามันมีปัญหา แล้วเราจำเป็นที่จะต้อง set up โปรแกรม Express ใหม่เนี่ย การตั้งค่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกยุทธทรง user เนี่ยเราก็ไม่ต้องไปตั้งใหม่นะครับ เพราะว่าแค่เราโทรหา Express แล้วก็แจ้งรายละเอียดต่างๆ ว่าฮาร์ดดิสก์อาจจะเสียหรือว่ามีการย้ายเซิร์ฟเวอร์เนี่ย เมื่อเขาเช็คดูแล้วว่าฮาร์ดดิสก์มันเสียจริง หรือว่าให้เราส่งฮาร์ดดิสก์ไปให้เขาดูแล้วเนี่ยฮาร์ดดิสก์มันมีปัญหาจริงๆ เขาก็จะให้เราลงทะเบียนใหม่ เราก็เพียงแค่ Copy Folder ที่เรา Backup ไว้เนี่ยทางโฟลเดอร์ไปไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการ หลังจากนั้นก็ลงทะเบียนทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิม ไม่ต้องไป restore restore ไฟล์ให้ยุ่งยากนะครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อเราสำรองข้อมูลโดยการ Copy ทางโฟลเดอร์มาแล้วเนี่ย แนะนำว่าควรเช็คดูด้วยนะครับว่ามันมาครบไหมนะครับ ตัวนี้โปรแกรม Express ที่ผม Copy ไว้ในแฟลชไดรฟ์ผมก็คลิกขวาเลือก Property ดูแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ Drive Z คลิกขวาที่โฟลเดอร์ Express เลือก Property เหมือนกันนะครับ ก็ให้มันโชว์ดูนะครับว่าตัวไฟล์โปรแกรม Express ใน Drive Z กับ Drive E มีไฟล์มีขนาดเท่ากันหรือไม่นะครับไซส์ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า ห้าสิบเอ็ดจุดห้า เหมือนกันนะครับ แล้วก็ size on disk ห้าสิบเจ็ดจุดหก ห้าสิบเจ็ดจุดหก นะครับ ดูตัวเลขตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวเลขย่อยนะครับ ลงท้ายเหมือนกัน แล้วก็ contain สองแปดสองเจ็ด ไฟล์ เก้า โฟลเดอร์ สองแปดสองเจ็ด ไฟล์ เก้า โฟลเดอร์นะครับ ก็แสดงว่าเราได้ทำการ Copy โปรแกรมบัญชี Express เพื่อ Backup ไว้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ลำดับต่อมานะครับ ให้เราดูว่าโปรแกรมบัญชี Express ที่เราใช้งานอยู่นี้ เรา map drive โดยใช้ Computer Name หรือว่า ไอ พี Address ซึ่งก็คือตัวนี้นะครับที่ผมได้กล่าวไปในเบื้องต้นแล้วนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปจำ Computer Name ของเซิร์ฟเวอร์ ให้จำ ไอ พี Address อย่างเดียวนะครับ ก็คือจุดหนึ่งจุดสองห้าศูนย์ แต่ถ้ามันขึ้นว่า Account แล้วก็วงเล็บ backslash สองตัว server server สองศูนย์ศูนย์แปด อะไรเป็นต้นเนี่ย ก็แสดงว่าเป็นการ map drive เพื่อที่จะใช้โปรแกรมบัญชี Express ผ่าน Computer Name นะครับ ลำดับต่อมาเราก็shutdown เซิร์ฟเวอร์เครื่องเก่า แล้วก็ถอดฮาร์ดดิสก์ที่ติดตั้งโปรแกรมอย่างระมัดระวังนะครับ เอาไป Connect ที่เซิร์ฟเวอร์เครื่องใหม่ ขั้นตอนต่อมาหลังจากที่เรานำเอาฮาร์ดดิสก์มา Connect กับเซิร์ฟเวอร์เครื่องใหม่ก็คือเราต้องติดตั้ง Windows Server ที่เครื่องใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะติดตั้งเป็น Windows Server แต่ตามตัวอย่างผมก็ใช้ Windows สิบเอ็ด เป็นเซิร์ฟเวอร์ เพราะว่าตัวโปรแกรมบัญชี Express เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ตัว Windows Server หรือว่าตัว Windows ที่เป็น Windows สิบ Windows สิบเอ็ด Windows เจ็ด Windows แปด แปดจุดหนึ่ง เป็นเซิร์ฟเวอร์ก็ได้เหมือนกัน ในกรณีที่คอมพิวเตอร์ที่เป็น Client ของเราไม่เยอะไม่เกิน สิบ เครื่องนะครับ เราก็ใช้ตัว Windows ที่เป็น Windows สิบ Windows สิบเอ็ด เป็นเซิร์ฟเวอร์ได้เหมือนกัน ตามตัวอย่างผมก็จะขอใช้ Windows สิบเอ็ด เป็นเซิร์ฟเวอร์ละกันนะครับ หลังจากที่เราเซตอง setup อะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลำดับต่อมาเราก็ต้องไปเช็คดูว่าคอมพิวเตอร์ที่เราจะทำเป็นเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมีชื่อว่าอะไรแล้วก็มี ไอ พี address อะไรนะครับ วิธีดูชื่อก็คลิกขวาที่ This พี ซี เอาแบบรุ่นใหม่แล้วกันนะครับ ก็คลิกที่ Start Menu เลือก Setting ตรงนี้นะครับ ตรง Device Name นะครับ Device Name ก็เป็น Test ทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็น เอส อาร์ วี สองศูนย์ศูนย์แปด แบบเดิมดีไหม เราต้องดูว่าตอนที่มันเป็นเซิร์ฟเวอร์เก่าเนี่ย เราใช้วิธีการ Connect จากตัวลูกเข้าไปใช้โปรแกรมบัญชี Express ด้วย Computer Name หรือว่า ไอ พี Address ตามตัวอย่างผมใช้ ไอ พี Address เพราะฉะนั้นตรงคำว่า Device Name ที่เป็น Test เนี่ย เราจะเปลี่ยนชื่อหรือไม่เปลี่ยนก็ไม่มีผลกับโปรแกรมบัญชี Express แต่ว่ามันจะมีปัญหาที่ว่าเราต้องเซต ไอ พี ให้ตรงกับเครื่องเก่านะครับ อันนี้ก็คือดู Server Name นะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนก็คลิกที่คำว่า rename this พี ซี เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อใหม่ คลิก next คลิก restart computer ทีนี้มาดู ไอ พี address นะครับ ไอ พี address ของคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสามแปด จริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนให้มันเป็น ไอ พี address เหมือนกับเซิร์ฟเวอร์เครื่องเก่ามันถึงจะใช้ได้ อันนี้ผมจะจดไว้ก่อนนะครับว่า ไอ พี address เป็นจุดหนึ่งจุดสามแปด จะยังไม่เปลี่ยน เมื่อผม setup map ได้เสร็จเรียบร้อย จะลองใช้ดูว่าถ้าเราไม่เปลี่ยน ไอ พี เนี่ยมันจะสามารถใช้โปรแกรม Express ได้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็ย่อไว้ก่อนละกันนะครับ ลำดับต่อมาก็คือนำฮาร์ดดิสก์เครื่องเก่ามา Connect ซึ่งผม Connect ก่อนที่จะเปิดคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปดูว่าในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ ซึ่งผมจะให้มันทำหน้าที่เป็นเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมีฮาร์ดดิสก์อยู่ทั้งหมดกี่ลูกนะครับ ก็คลิกขวาที่ This พี ซี เลือก Manage แล้วก็เลือก Disk Management มันมีฮาร์ดดิสก์อยู่ทั้งหมด สาม ลูกนะครับ ดิสก์ศูนย์ หนึ่งเทราไบต์ ดิสก์หนึ่ง หนึ่งเทราไบต์ อันนี้ก็น่าจะเป็นฮาร์ดดิสก์ด้วยกันนะครับ แล้วก็ดิสก์สอง สองสามแปด ก็ประมาณ สองสี่ศูนย์ ก็น่าจะเป็น เอส เอส ดี ซึ่งเป็นตัวที่ติดตั้ง Windows นะครับ โชคดีหน่อยที่ตอนติดตั้ง Windows Server สองพันแปด ผมได้ตั้งชื่อของ partition ไว้นะครับ ก็คือ เอส อาร์ วี สองศูนย์ศูนย์แปด ก็แสดงว่าตัวนี้เนี่ย ตัว Drive H ในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ก็คือ Drive C ในเซิร์ฟเวอร์เครื่องเก่า Drive I ก็ต้องเป็น Data หรือว่า Drive D ของคอมพิวเตอร์เครื่องเก่านะครับ เพราะฉะนั้นตัวโปรแกรม Express เนี่ยก็คงจะต้องอยู่ใน Drive I แน่นอนนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ ดูก็มีไดขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับ ลองคลิกดู Account Drive I เนี่ย Drive I ขึ้นมาเนี่ย Account แล้วก็ Express นะครับ ก็คือโปรแกรมบัญชี Express อยู่ใน Drive I ของเซิร์ฟเวอร์เครื่องใหม่ ทีนี้ผมก็จะเอาตัว Drive H Drive G ออกนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้มันโชว์แล้วนะครับ จะ format ทิ้งก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมจะแค่เอา Drive ออกก่อนนะครับ ก็ remove drive ไม่อยากให้มันมี drive โชว์ขึ้นมาเยอะแยะนะครับ remove ไปนะครับ ก็คือให้มันเหลือแต่ Drive I ซึ่งเป็นที่เก็บโปรแกรมบัญชี Express หลังจากนั้นผมก็ไปที่ Drive I เสร็จแล้วก็แชร์โฟลเดอร์ Account แบบ Full Control นะครับ คลิก Sharing เลือก Advanced Sharing เลือก Share this folder เลือก Permission จะเห็นได้ว่าถ้าเราใช้คอมพิวเตอร์ที่เป็น Windows เจ็ด แปด แปดจุดหนึ่ง สิบ สิบเอ็ด เป็นเซิร์ฟเวอร์เนี่ย มันจะมี limit ในการเข้ามาใช้พร้อมๆกันนะครับ อันนี้ก็คือ limit แค่ ยี่สิบ นะครับ ถ้ามันเป็นออฟฟิศขนาดเล็กเนี่ยก็เพียงพอสำหรับการแชร์ให้กับคอมพิวเตอร์เครื่องลูกประมาณ ยี่สิบ เครื่องนะครับ อันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ เลือก permission everyone ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกฝั่ง allow ตรง full control คลิกโอเค คลิกโอเคอีกครั้งหนึ่ง คลิกที่คำว่า security ตรงนี้มี everyone ขึ้นมาแล้วก็ลองคลิก edit ดูนะครับ ถ้ามันมีเครื่องหมายถูกอยู่ฝั่งอนุญาตก็คลิกโอเคไปนะครับ ถ้ามันไม่มี everyone ก็เพิ่ม everyone ขึ้นมาแล้วก็อนุญาตทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าเซิร์ฟเวอร์เครื่องเก่า map drive โดยใช้ ไอ พี address หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองห้าศูนย์ เมื่อนำเอาฮาร์ดดิสก์มา connect เข้ากับเซิร์ฟเวอร์เครื่องใหม่ซึ่งมี ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสามแปด ถ้าเรา map drive จะสามารถใช้โปรแกรม Express ได้หรือไม่ ผมจะลองดูก่อนนะครับ คลิกขวา เลือก Run พิมพ์ backslash สองตัว หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสามแปด อ่า แล้วก็ map drive เลือก ได Z จริงๆในการ map drive เนี่ยเราจะ map เป็นไดอะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำกับ local drive ที่มีอยู่นะครับ คลิก finish หลังจากนั้นลองเข้าไปเรียกโปรแกรมบัญชี Express ซึ่งอยู่ใน ได Z มาดูนะครับ ทำเป็น shortcut ก็ได้นะครับ ให้มันเหมือนเออใช้งานจริงนะครับ Send to เลือก Desktop วงเล็บ Create Shortcut พวกนี้ก็ย่อไว้ก่อน ย่อไว้ก่อนนะครับ ลองเปิดโปรแกรมมานะครับ คลิก Run ใส่รหัสเข้าไป อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ก็เป็นรหัสเดิมๆที่เป็นรหัส default มาจาก Express นะครับ ลองอคลิกเมนูไหนสักเมนูก็ได้ ซื้อสด ถ้ามันขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่า โปรแกรมยังไม่ได้ลงทะเบียน หรือว่าลงทะเบียนไม่ถูกต้อง หรือว่าเป็นโปรแกรมที่ได้มาจากการ Copy นั่นเองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวโปรแกรมตัวนี้เนี่ย มันเป็นของจริงซึ่งอยู่ในฮาร์ดดิสก์ที่เราถอดมาจากเซิร์ฟเวอร์เครื่องเก่า เพียงแต่ว่าเรา map drive ไม่ถูกต้องตามเซิร์ฟเวอร์เครื่องเก่า มันจึงไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็ให้คลิกปิดไป เดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกโอเคนะครับ ผมจะ map drive ใหม่นะครับ โดยการไปเปลี่ยน ไอ พี address ให้ถูกต้องก่อน ก็ คลิกที่ Start Menu เลือก Setting ไปที่ Network and Internet เสร็จแล้วก็เลือก Ethernet เลื่อนมาที่ตรง ไอ พี Assignment นะครับ คลิก Edit คลิกลูกศรชี้ลงเลือกเป็น Manual ก็คือเราจะตั้งเองนะครับ ก็ใส่ ไอ พี address เข้าไป ใส่ Gateway เพื่อให้มันออกเน็ตได้ เสร็จแล้วก็คลิก Save ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้ก็เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองห้าศูนย์ แล้วนะครับ ผมก็ย่อไว้นะครับ เราจะ map drive ใหม่นะครับ disconnect ตัวเก่าออกก่อน มันจะ disconnect ช้านิดหนึ่ง เพราะว่าผมไปเปลี่ยน ไอ พี address ก่อนนะครับ ถ้าเรา disconnect ตอนที่มันยังเป็น ไอ พี จุดหนึ่งจุดสามแปด เนี่ยมันก็จะออกง่ายนะครับ ผมก็ลืมไปนะครับ ก็ไม่เป็นไร ปล่อยไปนะครับ อ่า ก็คลิกขวาที่ Start Menu เลือก Run ใส่ ไอ พี address ที่ถูกต้องเข้าไป เสร็จแล้วก็คลิกโอเค ก็มีโฟลเดอร์ Account ที่เราแชร์ไว้ แล้วก็คลิกขวาเลือก Map Network Drive เอาไดเดิมก็ได้นะครับ ถ้าเป็นไดเดิมเนี่ยมันก็จะถามเราว่าไปซ้ำไหมก็เอาซ้ำเลยแล้วกันนะครับ คลิก Finish ตอบ yes ตอบ yes เพราะว่ามันยังมีรายละเอียดเก่าอยู่ที่เราเคย map ไว้ที่ ไอ พี จุดสามแปด นะครับ ตอนนี้เป็น ไอ พี สองห้าศูนย์ แล้วนะครับ คลิก ลองเปิดโปรแกรมดูนะครับ คลิก ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะครับ ก็คือถ้าเรา map โดยใช้ ไอ พี เดิมเนี่ยที่เคยอยู่กับเซิร์ฟเวอร์เครื่องเก่า มันก็สามารถใช้งานได้ทันทีนะครับ เราก็ไปไล่เซตที่เครื่องลูกทั้งหมด มันก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิม โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปโทรเพื่อที่จะยกเลิกสิทธิ์ แล้วก็ลงทะเบียนใหม่กับทาง Express เลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราไม่ย้ายตัวโฟลเดอร์โปรแกรมเนี่ยออกจากฮาร์ดดิสก์ลูกเก่าแค่นั้นเองนะครับ มันอยู่ตรงไหนก็ให้มันอยู่ตรงนั้น เมื่อเราเอามาเสียบหรือว่า Connect ที่เซิร์ฟเวอร์เครื่องใหม่ หรือ Connect ที่คอมพิวเตอร์ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นเซิร์ฟเวอร์เครื่องใหม่เนี่ย มันจะโชว์ไดรฟ์อะไรก็ได้ตรงนี้นะครับ แต่ก่อนเนี่ยมันเป็นไดรฟ์ D นะครับ เนี่ยตอนนี้ไดรฟ์ D มันเป็นข้อมูลอย่างอื่นไปหมดแล้ว มันเป็นไดรฟ์ I มันเป็นไดรฟ์ I ก็จริงนะครับ เพียงแต่ว่าตรงนี้เราไม่ได้ย้ายไปไหน เราก็แชร์ให้เป็น share name เหมือนเดิม แล้วก็ map ไดรฟ์มาที่ ไอ พี address เดิม เพียงแค่นี้เนี่ยเราก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ สิ่งสำคัญก็คือเราอย่าย้ายตำแหน่งโฟลเดอร์ที่เก็บโปรแกรมเด็ดขาดนะครับ ถ้าย้ายเมื่อไหร่โปรแกรมก็จะกลายเป็นตัวทดลองทันทีนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราคลิกเปิดโปรแกรมเนี่ย สมมุติว่าเราเซตใหม่ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าใครไม่อยากให้มันขึ้น run ก็คือดับเบิลคลิกปุ๊บ ให้เปิดปั๊บทันทีเนี่ย ก็สามารถทำได้ง่ายๆ โดยไปที่ตัว Control Panel แล้วก็เลือกตรง Internet Option แล้วก็เลือก Security เลือก Intranet นะครับ Local Intranet แล้วก็เลือก Site เลือก Advanced ตรงนี้พิมพ์ backslash สองตัว แล้วก็ใส่ ไอ พี address ของเซิร์ฟเวอร์เข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ ในที่นี้ก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งแปดจุดหนึ่งจุดสองห้าศูนย์ ถ้าเรา map เป็นชื่อแล้วก็ backslash สองตัว แล้วก็ชื่อคอมพิวเตอร์ที่ทำหน้าที่เป็นเซิร์ฟเวอร์เข้าไป เสร็จแล้วก็คลิก add คลิก close โอเค โอเค อันนี้ก็กากบาทปิดไป เมื่อเราดับเบิลคลิกที่ตัวไอคอนเนี่ย มันก็จะเด้งให้เราใส่ password ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องคลิก run นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการย้ายโปรแกรมบัญชี Express จากเซิร์ฟเวอร์เครื่องเก่ามาเซิร์ฟเวอร์เครื่องใหม่ โดยที่เรายังคงใช้ฮาร์ดดิสก์ลูกเก่าเหมือนเดิมนะครับ ผมขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับขั้นตอนการย้ายโปรแกรมบัญชี Express โดยที่เรายังใช้ฮาร์ดดิสก์ลูกเดิมมา Connect เข้ากับเซิร์ฟเวอร์เครื่องใหม่นะครับ อันดับแรกเลยก็คือต้องดู Computer Name และ ไอ พี Address ดูโฟลเดอร์ที่เก็บโปรแกรมบัญชี Express ดูว่าเรา map โดยใช้ ไอ พี หรือว่าใช้ Computer Name ต้องมีการสำรองข้อมูลทุกครั้งทั้งจากโปรแกรมและก็ทั้งจากวิธีการ Copy ไปไว้ที่ External Hard Disk หรือว่าไปไว้ที่คอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆ หลังจากนั้นก็ถอดฮาร์ดดิสก์จากเซิร์ฟเวอร์เครื่องเก่ามา Connect ที่เซิร์ฟเวอร์เครื่องใหม่ จัดการเปลี่ยน Computer Name และก็ ไอ พี Address ของเซิร์ฟเวอร์ใหม่ให้เหมือนกับเซิร์ฟเวอร์เครื่องเก่า แชร์ตัวโฟลเดอร์ที่เก็บโปรแกรมบัญชีแบบ Full Control หลังจากนั้นก็ map drive จากคอมพิวเตอร์เครื่องลูก โดยใช้ Computer Name หรือว่า ไอ พี Address เหมือนเดิมกับเซิร์ฟเวอร์เครื่องเก่า แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ สิ่งสำคัญก็คืออย่าย้ายตำแหน่งที่เก็บโปรแกรมบัญชีเด็ดขาดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชม ช่อง YouTube eaksamwa ของผมด้วยนะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับการย้ายโปรแกรมบัญชี Express เนี่ย ก็พิมพ์สอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ